มีไฟฟ้าเพียงพอนะครับ
หลายคนอาจไม่รู้ว่าแค่เปิดไฟในแต่ละครั้งเหมือนเป็นการนับถอยหลังว่าพลังงานที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นานวันเข้าก็มีวันหมดสิ้นไป คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทย พลังงานถ่านหินจะหมดไปใน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี ก๊าซธรรมชาติจะหมดไปในอีก ยี่สิบ ปี และน้ำมันดิบจะหมดไปในอีก สี่สิบ ปีข้างหน้า คำถามอยู่ที่ว่าเมื่อพลังงานหมดเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร การอยู่อย่างไม่ใช้พลังงานคงไม่ใช่คำตอบที่ดีนัก คำตอบที่ดีกว่านั้นอาจจะเป็นการหาพลังงานทดแทน เช่น การซื้อพลังงานไฟฟ้าจากต่างประเทศ หรือการหาพลังงานทางเลือกใหม่ ขณะนี้ประเทศไทยจึงต้องเดินหน้าการพัฒนาด้านพลังงาน เพื่อให้พอเพียงต่อความต้องการทั้งในปัจจุบันและอนาคต รวมถึงพัฒนาพลังงานทางเลือกอื่นๆ เพื่อไม่ให้สายก่อนที่พลังงานทุกอย่างจะหมดไป
กระบวนการที่เรากำลังจะทำคือการกำหนดนโยบายสาธารณะด้านพลังงาน โดยพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศ
การสร้างความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ชวนพี่น้องประชาชนทั้งหลาย
และจัดอบรม Facilitator
เพียงแต่ไต้หวันของเรา
เพื่อเป็นวิทยากรกระบวนการสานเสวนา
มีปีนิดหน่อยบอกนี่นะ คือสิ่งที่เวทีควร
กระบวนการเนี่ย จะลดความขัดแย้งลงไปได้ สองและจะกำหนดทิศทางของประเทศชาติในเรื่องการใช้พลังงานได้อย่างถูกต้อง
จัดทำ Issue Book เพื่อบ่งชี้ประเด็นในการสานเสวนา
ระดับสูงของหลายกระทรวงที่จะต้องฟังความ
รับฟังความเห็นกว้างๆแล้วก็ค่อยๆเลือกเส้นทางเดิน
ลงพื้นที่ติดตามกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่
เราไม่รู้นะคะว่ากลุ่มเป้าหมายเราอยู่ที่ไหน เส้นทางที่ไปเนี่ยมันยากลำบากมาก พอไปถึงนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะ เราก็จะไปถามว่าโทษนะคะ มีคนชื่อนี้ในในบ้านหลังนี้ไหมคะ
สวัสดีครับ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 
ไม่ทีแรกก็ไม่มั่นใจ โอ้วันนี้ก็รู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นครับว่า ต้องไปเข้าร่วม เสวนาด้วยแน่วันนั้น
ห้ากลุ่มจังหวัด กลุ่มละสามจังหวัด จังหวัดละสี่สิบคน เป็นตัวแทนของคนไทยในการพูดเรื่องพลังงาน
ก็ยินดีขอบคุณที่ได้เลือก ผม หนึ่งในหลายร้อยหลายหมื่นหลายล้านคน
คนหนึ่งซึ่งถูกสุ่มขึ้นมาจากรายชื่อทั้งหมด หกสิบ ล้านคนทั่วประเทศเนี่ย ซึ่งคุณเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเรา
จัดเวทีประชาเสวนา Citizen Dialogue ในพื้นที่ สาม พื้นที่ และสร้างฉันทามติโดยมีประเด็นทางเลือกที่มีทั้งข้อดีและข้อด้อย มีการนำเสนออย่างเป็นกลาง พร้อมด้วยมีผู้ดำเนินกระบวนการที่เป็นกลาง และเข้าใจกระบวนการ
โมเดลจัดให้ดูที่ลงไปดูข้างล่างนะครับที่ที่จัดนิทรรศการ ก็ได้ได้ทราบหลายเรื่องทั้ง พลังงานชีวมวลก็นิวเคลียร์ก็น่าสนใจนะ ไม่ทราบจะมีผลกระทบยังไง
นำผลการประชาเสวนาสู่กระบวนการจัดทำแผน ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในด้านการพัฒนาพลังงาน และสร้างเป็นต้นแบบของการดำเนินการกำหนดนโยบายสาธารณะด้วยการใช้กระบวนการประชาเสวนาหาทางออก เพื่อให้ได้นโยบายสาธารณะที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
ทุกพลังงานมีความสำคัญหมด แต่เราให้ความสำคัญของพลังงานนิวเคลียร์มากกว่า
ว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เราจะใช้พลังงานชนิดไหนเป็นพลังงานหลัก ชนิดไหนเป็นพลังงานทางเลือก โดยพี่น้องประชาชนมาทำความเข้าใจ แล้วก็มาตัดสินใจร่วมกัน ไม่มีการชี้หน้าด่ากันเหมือนการกำหนดนโยบายสาธารณะอื่นๆ ที่ผู้ได้รับผลกระทบมารู้เมื่อ นโยบายเรียบร้อยแล้ว แล้วมาผ่านกระบวนการที่เรามักจะเรียกกันว่า ประชาพิจารณ์คือการมาเถียงกัน แต่กระบวนการนี้ไม่ได้มาเถียงกัน มาฟังกันอย่างตั้งใจ ไม่มาชี้หน้าด่ากัน มองอดีตเป็นบทเรียน แล้วก็มองอนาคต เพื่อจะกำหนดนโยบายที่เรามาฝันร่วมกัน
ร่วมกันกำหนดนโยบายสาธารณะ ในการใช้พลังงาน เพื่อผลิตไฟฟ้า รูปแบบที่ยั่งยืน และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ร่วมกัน